เอยโยเซครับว่าผม Grince ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมา solo raid ด้วยการใช้ผลสั่นสะเทือนกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ครับในช่วงของหนึ่งถึงสิบ wave แรกเนี่ยก็จะยังไม่มีอะไรนะครับ ก็มอนทุกตัวในหนึ่งถึงสิบ wave แรกยังง่ายอยู่เนาะก็ใช้ skill หนึ่งถึงสอง skill ก็ตายแล้วนะครับ ถ้าเอ่อหลังจากห้า wave ไปจะใช้ถึงเอ่อจะใช้สอง skill เนาะ เฮ้ยครับพอถึงเอ่อช่วง wave ของ สิบเอ็ด wave ถึง ยี่สิบ wave เนี่ยก็มอนก็จะมีความยากที่ยากขึ้นเนาะก็มอนก็จะมี damage ที่แรงขึ้น แถม เอ่อมอนเนี่ยจะยังถึกมากขึ้นนะอย่างน้อยเอ่อถ้าใช้ผลนี้เนี่ยก็จะจ่าย skill ถึงประมาณ สามถึงสี่ นะ พอถึงช่วงที่เราสู้กับเจ้าเมเลแจงเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะสู้ยากนิดนึงนะเพราะว่าเมเลแจงเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมี damage พอควรนะสามารถ ฆ่าเราได้ภายใน สามถึงสี่ ทีเนาะก็วิธีสู้ของผมก็คือเอ่อให้เราทำการกดฮาคิสังเกตครับหลังจากนั้นเนี่ยให้ทำการปล่อย skill ไปให้หมดนะผลสั่นสะเทือนปล่อยไปให้หมดเลยนะครับผมปล่อยแล้วที่ปล่อยได้นะพอเราปล่อยเสร็จแล้วเนี่ยให้ทำการ dash หนีครับ dash หนีแล้วก็กดฮาคิสังเกตรัวๆแล้วพอมันขึ้นเสร็จแล้วก็เข้าไปแจก skill ใหม่ครับทำอย่างนี้วนไปจนเจ้าเมเลแจงตายเลยนะครับผม พอเรามาถึงที่ wave ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเนี่ยวิธีเล่นก็คืออ่าให้เราทำการกดฮาคิสังเกตนะครับแล้วก็รีบ dash ไปแล้วก็รีบจ่าย skill ให้หมดนะครับ ก็สำหรับพวกนี้เนี่ยก็จะตายภายในสาม สาม skill นะสำหรับคนใช้ ผลสั่นสะเทือนเนาะแล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจนะหลังจากที่ wave ยี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยก็รู้สึกเหมือนจะใช้ประมาณ สามถึงสี่ skill นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ solo dun ด้วยผลสั่นสะเทือนนะครับ ก็ผมขอจะสรุปเลยนะก็คือผลสั่นสะเทือนเนี่ยค่อนข้างจะ อ่าใช้ได้ดีครับเพราะว่าค่อนข้างที่มี damage แล้วก็ เอ โอ อี ที่สูงนะครับแต่ข้อเสียก็คืออ่ามันจะแบบว่า ค่อนข้างจะต้องเอาตัวเนี่ยเข้าไปใกล้เนาะถ้าสมมติว่าคนที่มีฮาคิไม่ค่อยเยอะเนี่ยก็จะเสี่ยงที่จะตายได้นะครับผมก็ ก็ถือว่ากลางๆนะสำหรับผลสั่นสะเทือนนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ